สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเมื่อเช้าก็ให้อาหารเด็กๆตามปกตินะคะ เด็กๆกราบขอบพระคุณอาหารทุกมื้อด้วยนะคะ ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองสุขภาพร่างกายร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะคะ ที่ทำทานกับเด็กๆนะคะ วันนี้แม่นุกก็จะมา อ่า พูดถึงเรื่องอาการของแม่ไฝนะคะ แล้วก็น้องตุ๊กตานะคะ อันนี้เจ้าส้มมารอ มารอหิวแล้ว เจ้าส้มหิวแล้วนะคะ ส้มนี่กลัวนะคะ กลัวเจ้าที่ <laughs> กลัวพี่ๆที่อยู่ก่อนนะคะ เขาจะเจียมตัวมากเลยนะคะ แต่แม่นุกก็จะแยกให้เขากินนะคะ แยกให้เขากิน แม่ไฝอ่ะ น้ำหนักลดลงนะคะ นุกคิดว่านุกจะเอาแม่ไฝไปให้น้ำเกลือเข้าเส้นนะคะ นุกก็เลยจะเอาพวงมาลัยที่เหลือห้าพวงนี้มาให้พ่อพ่อแม่ทุกท่านช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ อ่า วัน วัน วันหยุดนะคะ วันหยุด จะเอาเขาไปให้น้ำเกลือเข้าเส้น ช่วงเช้าเราไปรับกลับบ้านเย็น เพราะว่าถ้าเป็นวันธรรมดาทำไมไม่เอาไป อ่า นุกต้องรีบไปทำงานนะคะ คลินิกเขาก็เปิดสายนะคะ แม่นุกก็ไม่สามารถเอาเขาไปได้นะคะ ก็เลยให้ช่วงเย็นเฉพาะ อ่า ใต้ผิวหนังไปก่อนนะคะ ไฟนั้น จะไม่ชอบการกินอาหารแล้วนะคะ ไม่กินอาหาร ไม่กินยา ไม่ชอบเลยนะคะ แม่นุกก็ แม่นุกก็ต้องให้คุณหมอเขาบังคับป้อนให้นะคะ อ่า แล้วน้ำเกลือสำคัญนะคะ นุกก็กะว่าจะให้เขาไปให้น้ำเกลือเข้าเส้นจริงๆแล้ว อ่า จริงๆแล้วแอดมิดก็ แอดมิดก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่า คืนละเก้าร้อยกว่านะคะ เก้าร้อยกว่า แม่นุกก็คิดว่าจะปรับเปลี่ยนให้น้อง อ่า ไปให้น้ำเกลือเข้าเส้น เอ่อ ช่วงเช้าแล้วก็เย็นแม่นุกก็จะไปรับน้องกลับนะคะ คือรักษาน้องไปแบบนี้นะคะ นุกอยากบอกว่าถ้าโรงพยาบาลดีๆ โรงพยาบาลเก่งๆ อะไรเงี้ย ค่าใช้จ่ายมันย่อมแพงอยู่แล้วนะคะ แอดมิดบางที่ก็คืนละ สองพัน สามพัน ก็มีนะคะ แม่นุกก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนั้นนะคะ แม่ไฝก็เลย ได้รักษาตามอาการไปนะคะ แต่นุกก็บอกเลยว่าน้อง อ่อนกำลังลงนะคะ อ่อนกำลังลง นี่ก็น้องตุ๊กตานะคะ อ่า ก็พี่ พี่กุ๊กไก่นะคะ ก็ให้นุกได้สั่งยาทามาให้น้องตุ๊กตาแล้วนะคะ ก็รออยู่นะคะ รออยู่ ลองทาดูนะคะ เป็นสมุนไพร ถ้าเกิดไม่ดีขึ้นเราก็จะเปลี่ยนยี่ห้ออย่างเงี้ยนะคะ น้องตุ๊กตาก็เป็น อ่า เป็นตัวอุ่นๆนะคะ เมื่อ เมื่อเช้านี้ก็ ไม่น่าจะเป็นไข้อะไรหรอกค่ะ เพราะว่าเขากินอาหารได้ปกติอยู่นะคะ แม่นุกก็ไม่มีเวลาเอาเขาออกมาเดินเล่นบ้างเลย เพราะว่าตื่นขึ้นมาก็เร่งรีบนะคะ เร่งรีบต้องไปทำงานขนาดนั้นก็ยังแค่ทันเข้าแถวนะคะ อาย อาย อายคณะครูเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแมวเยอะหลายกรงนะคะ อ่า แล้วก็ น่าสงสารนะคะ เห็นแล้วก็สงสารเขานะคะ เขาเกิดมาก็ พี่น้องก็ตายหมด แล้วก็ เหลือเขากับแม่เขาเนี่ยค่ะ โชคดีที่ เอ่อ แม่เปิดก็ได้ทำหมันไปแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเปิดจะมีลูกอีกแล้ว กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านสนับสนุนไว้ด้วยนะคะ เมื่อ เมื่อวานเลิกงานนะคะ แม่นุกได้ไปซื้ออาหาร อาหารเม็ดสำหรับ เอ่อ เด็กๆจรนะคะ อ่า แล้วก็ของบัวขาว เช้าเย็นก็กินด้วยนะคะ แม่นุกฝากไว้ด้วยนะคะ อ่า พวงมาลัยนะคะ ช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ